เพจ Rut Shop V.101 เปิดให้บริการทุกวัน รับเติมเพชรในเกม hayday ในราคาที่ถูกมาก หรือใครสนใจเติมเกมอื่นๆเนี่ย ทางร้านก็มีเช่นกันนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย 100% แน่นอน เพจแท้ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เติมเสร็จถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Rut Shop V.101 ด้วยล่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะในเมื่อวันนี้นะครับผมก็ได้รับสิทธิพิเศษนะครับผมในสำหรับ ID ผมนะไม่รู้ว่า ID อื่นได้เหมือนกันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าสำหรับ ID ผมเนี่ยได้รับการใช้เขาเรียกว่า Flash Beat นะฮะผมก็คือเสียงที่มันเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับที่ทางเกมเขาเพิ่งได้อัปเดตเข้ามานะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะได้แค่บางฟาร์มเนาะจริงๆเนี่ยผมได้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมได้ลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งคือแจกฟรีนะครับคือวันนี้ก็มาแจกฟรีอีกนะฮะแต่ว่าเราต้องดูโฆษณานะซึ่งถ้าเกิดฟาร์มไหนได้เนี่ยก็ลองมาเช็คดูนะครับในตรงร้านค้านะครับผมแล้วก็เลื่อนมาตรงเนี่ยตรงแพ็คซื้อเพชรเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีแบบรางวัลประจำวันให้เรากดรับอะไรแบบนี้นะก็ลองมาดูนะครับถ้าฟาร์มไหนได้ก็มันก็จะมีขึ้นมาให้เนาะเดี๋ยวผมจะดูโฆษณานะครับผมแล้วก็เราจะมาดูกันว่า Flash Beat เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมได้ Flash Beat มาแล้วนะครับผม Flash Beat ก็จะเข้ามาในคลังของเราเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะสังเกตที่มุมซ้ายล่างนะครับผมจะมีรูปฟังก์ชัน Flash Beat ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ beta ขึ้นมาด้วยนะครับก็คือกำลังทดลองใช้อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมยังไม่เปิดเป็นสาธารณะเนาะสำหรับฟังก์ชันนี้นะฮะโอเคเมื่อเรากดเข้ามานะครับผมมันจะเริ่มนับให้เราเลยนะครับผมหลังจากที่เรากดรับมานะฮะเนี่ยฮะมันก็จะเริ่มนับเลยนะครับเป็นระยะเวลา5นาทีนะครับซึ่ง boost ที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ในฟาร์มทั้งหมดผลิตเร็วขึ้น15เท่านะครับเป็นระยะเวลา5นาทีนะฮะก็คือสัตว์ทุกชนิดในฟาร์มของผมเนี่ยจะเก็บผลผลิตได้เร็วขึ้นนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไก่นะฮะนี่แล้วก็มันก็จะมีแบบเสียงดนตรีขึ้นมาแบบจากในคอกสัตว์แบบนี้นะซึ่งมันก็อยู่ที่ boost ด้วยนะครับว่าเราได้ boost อะไรซึ่งที่ผมได้รับไปก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็เป็น boost เครื่องจักรนะครับผมแบบว่าเครื่องจักรทุกชนิดในฟาร์มเนี่ย boost 10 เท่านะครับผมเป็นเวลา5นาทีนะครับผมเนาะไก่ก็จะใช้เวลาแค่1นาที10กว่าวิเท่านั้นเองนะครับผมนะก็ถือว่าโอ้เร็วมากนะครับปกติไข่ไก่นี่มัน20นาทีนะคุณผู้ชมนะครับก็10เท่าเลยนะครับก็ถือว่าเร็วมากๆนะฮะนี่ฮะแค่1นาทีก็เก็บไข่ได้อีกแล้วนะครับผมนะครับแต่ว่าระยะเวลามันสั้นไปหน่อยนะครับเนาะน่าจะแบบว่าสัก10นาที15นาทีอะไรหรือ1ชั่วโมงอะไรแบบนี้น่าจะพอดีแต่ว่ามันก็จะอาจจะไปทับกับแบบว่า super booster เนาะนะครับ super booster มันก็เป็น booster ที่มีระยะเวลานานๆอยู่แล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ boost สัตว์เนาะนะครับ5นาทีก็ถือว่าเร็วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครฟังเสียงดีๆเนี่ยมันจะเสียงเพลงในเกมมันจะเปลี่ยนด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับผมถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆแค่5นาทีแต่ก็ เป็นแบบ นะเป็นแบบเปลี่ยน feel นะเปลี่ยนบรรยากาศนะในเกมได้แบบพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมซึ่งผมชอบมากๆนะครับมันแบบมันไม่ใช่เพลง Hay Day เดิมๆอ่ะมันเป็นแบบเพลงใหม่นะครับผมแล้วเราแบบผมรู้สึกชอบอ่ะมันเป็นเพลงสบายๆนะครับผมซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปของแต่ละ boost เนาะนะครับซึ่ง boost นี้ก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งแล้วก็ใน boost ที่ผมได้เมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเนาะนะครับนะครับนั่นแหละมันก็จะเป็นแผ่นเสียงนะครับซึ่งแผ่นเสียงอันเนี้ยที่เขาบอกนะว่าได้รับจากไหนก็เขาบอกว่าจะได้รับจากแบบการ up level ฟาร์มนะครับผมแล้วก็การแบบว่าแจกในร้านค้าแล้วก็อาจจะมีแพ็กเกจมาให้ซื้อเนาะนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็เมื่อมันหมดเวลาเนี่ยนะครับผมเราสามารถกดเล่นซ้ำได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าต้องเสียเพชรนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมนะเมื่อแบบมันครบเวลาตรงนี้นะครับผมมันก็จะให้เราแบบเล่น boost นี้ซ้ำได้นะครับผมแต่ว่าต้องเสียเพชรนั่นเองนะประมาณ 6-7 เม็ดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่เสียเพชรนะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องการใช้ boost นี้ต่อก็เสียเพชรเนาะนะครับเดี๋ยวรอมันหมดนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันเสียเพชรยังไงเนาะนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย Flash Beat เพลงสัตว์เร็วปรี๊ดของผมเนี่ยก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ5นาทีเนาะเราสามารถเล่นซ้ำได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเล่นซ้ำได้นะแต่ว่าเราต้องเสียเพชรนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเล่นซ้ำไปปุ๊บนี่ครับมันก็จะกลับมา boost แบบเดิมนะครับผมแต่ว่าเป็นระยะเวลาแบบเหมือนเดิมนะเท่าเดิมเลยก็คือ5นาทีแต่ว่าเราเสียเพชรนั่นเองนะครับผมซึ่งการเสียเพชรนี้ก็มันแล้วแต่คนนะครับว่าจะเสียไหมนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าเกิดมันเป็น boost ดีๆอ่ะอย่างเช่นแบบ boost แปลงผัก boost พืชผลอะไรแบบนี้ผมก็จะเล่นซ้ำอยู่นะฮะแต่ว่ามันเป็นอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นสัตว์ไงคุณผู้ชมนะมันเป็นแบบสัตว์อะไรแบบนี้นะฮะก็การกดใช้แต่ละครั้งนี่ก็อาจจะต้องคิดหนักนิดนึงเนาะนะแต่ว่ามันก็เร็วจริงๆนะคุณผู้ชมเนี่ยวัวแบบจากแบบเท่าไหร่1ชั่วโมงมั้งนะครับผมก็แบบเร็วขึ้น10เท่าเลยนะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าเราต้องผลิตอาหารสัตว์ให้เพียงพอด้วยนะครับผมกลัวแค่อาหารสัตว์ไม่เพียงพอนี่แหละนะครับผมเนาะโอเคครับก็คลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามรับชมได้เลยนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายในตอนนี้คุณสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องของผมได้แล้วนะครับเริ่มต้นที่ราคา35 บาทเท่านั้นนะฮะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมใครที่สนใจสมัครก็ปุ่มสมัครด้านใต้คลิปเลยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะฮะขอบพระคุณมากครับ